เอ้ยทำไร ไอ้ไก่ มันเปลี่ยนเกงเลยมันโดนแซวเกงอ่ะมันเปลี่ยน
มากูมีค้อนแล้วไอ้สัตว์กูมีค้อนแล้วไอ้สัตว์กูมีค้อนแล้วไอ้สัตว์กูมีค้อนแล้วมึงอยากเอาค้อนกูไหมล่ะฮะอยากโดนกูซ้ำไหม
พอเล่นไปปุ๊บรู้เลยว่ามัน
ลำพอง
ไม่ไหวจริงตำรวจเยอะใช่ครับต้องยอมตอนนี้ก็คือยอมรับแล้วว่า
ใช่ไหม
ตำรวจที่นี่ไม่เหมือนที่เราคิดไว้สุดท้ายลองหาหลายๆที่ก็ไม่สำเร็จครับ ต้องเป็นบ้านเท่านั้นมันน่าจะดีที่สุดก็คือบ้านนี่แหละครับถ้าถามว่าตอนนี้สู้เขาได้ไหมไม่ได้เลยครับเรื่องรถเรื่องอะไรไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์มันไปแจกเคสหนึ่งไงมันกวนตีนอ่ะแบบว่ามันเหลือแบบ
ไม่ห่าง
<laughs>
20 นาทีแล้วมันไปบอกเขาเหลือวิเดียวอ่ะมันเหมือนมันขี้เกียจรออ่ะ
มันไม่เรียกกูไอ้ไก่ละเห็นปะ เดี๋ยวพอวิ่งออกมันจะเรียกกูไอ้ไก่
รู้พี่มันรู้มันรู้มันรู้
เดี๋ยวกูยืนเหม่อแล้วแกล้งยืนเหม่อนะเดี๋ยวกูมาเลยว่าเข้าน้ำแป๊บ
เอ้ยทำไร ไอ้ไก่ มันเปลี่ยนเกงเลยมันโดนแซวเกงอ่ะมันเปลี่ยน
มากูมีค้อนแล้วไอ้สัตว์กูมีค้อนแล้วไอ้สัตว์กูมีค้อนแล้วไอ้สัตว์กูมีค้อนแล้วมึงอยากเอาค้อนกูไหมล่ะฮะอยากโดนกูซ้ำไหม
มันหนีมันหนีมันหนีพี่มัน
ฮะอยากโดนกูซ้ำร้อยไหมล่ะฮะไอ้หนู
พี่เล่นเล่น step มันเลยไงเดี๋ยวเขาหาว่า
เออ
ลอก step อีกเดี๋ยวหาว่าลอก step เขาอีก
มันชอบบ้าไงมันชอบยิงแล้วตีซ้ำไอ้เหี้ยมันยาวอ่อน
หาลอก step เขาอีกเอ้ย โอเคไม่ใช่คนละคน
ย่าไม่มีเสียงเพลงมา2-3 วันแล้วอะน้อง
จริงพี่ชีวิตไม่มีดนตรีเลยว่ะแล้วเขาตีด้วยดิคนนั้นอ่ะ
ฮัลโหลครับ
เขาตีอยู่อ่ะ
ใช่เหรองั้นไปดูบ้านเขาหน่อยดีกว่า
ใช่
ไม่กำลังจุยอ่ะ
อ้าวป๊าป๊าอยู่ไหนล่ะ
แล้วเขาขิงอยู่นะเขาบอกเขาโดนอุ้มมา4 ครั้งเขายังไม่เอ๋อเลย
ใช่เหรอเขาเกี่ยวมึงอะเอ้ามึงคุยกับเขาได้ไงเนี่ย
กูอยากเอ๋ออะ อะไรนะพี่ไม่เจอในเมืองอะ
ว่ามันไม่ใช่แล้ว ว่ามันเริ่มแปลกๆแล้ว
ไม่เจอเจอเจอ
โอเคทากะขอนะพี่คนนี้ใช่ปะ
เจอเจอกันนะมึงอ่ะเจอกู อ่ะก็แย่นะพี่โนโนไอจุงมาบ้านเซเว่นเยีย บ้านตรงคอกหมูอ่ะคอกหมูค่ายทหารอ่ะ เจ็บเนี่ย
ข้องหมูที่อะไรบ้านสกอตเก่า
อ๋อมันย้ายอีกรอบนี่หว่ามันก็ขยันย้ายเนาะ จูงจูงบ้านสก๊อตเก่าคอกหมูเฮียอะไรบ้านสก๊อตเก่า ใช่ใช่ใช่บ้านสก๊อตเก่าใช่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  บ้านสก๊อตคือที่
มึงส่งโรยมันอะ
เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้ เขาจ้างแกร้องเพลงอ่ะเดี๋ยวส่ง รถเกาะถนนใช้ได้
ไอ้เหี้ยบ้านบักวะรถกูบักวะเนี่ย
ก็จะบักพี่รถน่าจะบัก โอเคเจอกันในจุง เอาดีดักหน้าบ้านเลย
ผมเป็นตัวแทนเซลเดียวมาขอจบครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับเซเว่นเยียสวัสดีครับ
เรียกอะไรบ้างครับเรียกอะไรบ้างครับ
ฮะ
มาขอจบครับ
ครับพี่
มาขอจบครับ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ไหวครับไม่ไหว
ลูปยาวๆครับพี่
โดนฟอหน้าบ้านจนงอมแล้วครับเนี่ย
รถโคตรสวย เซเว่นเยียมี C8 สีขาวด้วยเหรอครับนะครับโคตรสวยเลย
ผมอยู่ MKK ครับพี่
สวัสดีครับเซเว่นเยียสวัสดีครับอ๋อสวัสดีฮะ อยู่ในบันเฮก็ไม่บอกสวัสดีฮะ
ใช่ใช่ครับ
บอกเฮียจูมาแป๊บหนึ่งนี้เดี๋ยวกูรอ
กีบี้
ปล่อยเช่ารถเอาไหมครับ
เช่ารถอะไรครับพี่
เนี่ยคันนี้ครับ
R50 อ่ะพี่
รีบมารีบมารีบมาโลส่งให้ละ
ได้ครับ
โอ้แต่เขาก็ว่าบารมีอีก
โอ้โห
เอาก็มีตังค์อ่ะก็มีตังค์ก็บอกเขาไปดิก็มีตังค์เช่าอ่ะก็บอกไปดิครับก็มีตังค์เช่าอ่ะ
ใช่ แค่นั้นเขาก็อยากว่าผมเป็นบารมีอีก
ก็มีถังเช่าอ่ะก็บอกเขาดิครับมีถังเช่าอ่ะ
<laughs> แล้วแกแคร์เหรอแกแคร์ด้วยไง
เอางี้ผมให้เช่า400โลไหม
ผมไม่แคร์หรอกครับพี่แจ๊ค
เอาผมให้เช่า400โลไหมเอางี้
400 โล
นะครับเอาไปทำอะไรไม่รู้อ่ะแต่ให้เช่าเอาไหมครับ ผมอยากได้ตังค์เฉยๆเอาไหมเช่าไหมครับ เอาไปเก็บไว้ในกาลาดก็ได้ครับ
อาจจะ โอ้โห
อยากได้ตังค์เฉยๆครับไม่มีตังค์ใช้เอาไหมครับ400โล
ไม่มีบ้านครับพี่
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
ใช่ครับพี่
ผมไม่เช่าบ้านเอาไหมครับไม่เช่าบ้านเอาไหม
สวัสดี
อะเช่าบ้าน
ใช่ใช่
มันไม่ได้ไม่ใช่เหรอพี่
ได้ครับบ้านผมอยู่ตรงแถวๆเนี้ยแหละครับบ้านผมอะเอาไหม
บ้านไหนครับพี่
บ้านผม มันอยู่ตรง พูดยากครับมันยากอะแต่อยู่แถวๆเนี้ยครับ หน้าบ้านผมมันจะพื้นหญ้าเยอะหน่อยครับที่มันมีทางชันขึ้นบ้านนิดหนึ่งอะ
เดี๋ยว โอ้ยอันนั้นไม่เอาพี่ <laughs> อันนั้น
ใช่ครับหน้าผมเนี่ยครับบ้านผมเนี่ยนะหลังนะเอาไหมครับปล่อยเช่า
แอบบ้านไหนครับพี่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับมีสินแสด้วยดูในรูปอะครับน่ะรูปในทวิตอะอันนั้นสินแสที่ดูดวงบ้านนะครับรูปในทวิตอะ
ไหนครับพี่
กังฟูแพนโชคอะรู้จักไหมครับกังฟูแพนโชค
อ๋ออันนั้นน่าจะโชคดีครับอันเนี้ยผมว่า
ไม่ดีครับไม่ดี
อ๋อไม่ดี
อัปมงคลนะครับอย่าไปมองมันเลยครับอัปมงคลจัดเลยเฮียเนี่ย ชีวิตมีควยล้อกับเฮียเนี่ย
พี่จง
แต่ถามมาเนี่ยไอ้จุง
อ๋อ
ชีวิตไอ้โชคมันมีเฮียบ้างวะมันอะชีวิตมันอะ
พี่จงจำผมได้ไหม
เมียพุงครับใครอ่ะ
แต่ห่างหายเราไปนานตั้งแต่นู้นนานแล้ว
ใครอ่ะบอลเหรอ
อินดาเปะ
เอ้ยใช่เหรอดาบเหรอ
ตั้งแต่พี่ฝึกต่อยให้ผมอะใช่
เอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ย
พี่จุง
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮียดาวไอสัตว์
เอ้ยสวัสดีครับไม่เจอกันนานเลยสวัสดีครับไม่เจอกันนานเลยสวัสดีครับ
เฮียอะไรมึงอ๋อ
คนละดาวพี่แจ๊คพี่คนละ
โอเคน้อง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดาวพี่
มาพอดี
ไม่ใช่พี่
สวัสดีฮะ
เฮียได้ยินพอดี
เห็นดับส่งโลมาเป็นไรเหรอดับ ดักเจ็ดเยียเหรอ
ผมมาขอจบครับมาขอจบครับผม7 เยีย
โอ้โห
ไม่ไหวครับไม่ไหวเขาจะแบบ
เขาไม่จบหรอกเขาคุณแจ็คเขาโหดจะตาย
ใช่เหรอ
เขาบอกแอตตันมาตินสีแดงอุ้มโหดเกินครับไม่ไหว
ไหนไหนขอฟังประสบการณ์หน่อยดิไหนหลังจากที่มา 2-3 วัน 4 วัน
6 เดือนแล้วครับหมวดแจ๊กี้ 9ฮาร์ดคา
ตอนแรกเลยทะนงตัวเกินพวกผมอ่ะ
ขอบคุณ6 เดือนครับพี่ดิว
โหโคตรน่ากลัวขนลุกเลยครับ
ใช่ไหม มีแบบ
ประสบการณ์ที่เจอมา
ไม่แปลกหรอกครับเพราะว่ามันเราทุกคนมีนี่อยู่ในตัวแล้ว ความแบบหยิ่งสยอง
ทะนงตัวเกิน พอเล่นไปปุ๊บรู้เลยว่ามัน
ลำพอง
ไม่ไหวจริงตำรวจเยอะใช่ครับต้องยอมตอนนี้ก็คือยอมรับแล้วว่า
ใช่ไหม
ตำรวจที่นี่ไม่เหมือนที่เราคิดไว้
ของจริงใช่ปะ
พ
<laughs> ของจริง
อมาวันที่สองปุ๊บลองเล่นอ่ะโอเคต้องมีที่ service สุดท้ายลองหาหลายๆที่ก็ไม่สำเร็จครับ ต้องเป็นบ้านเท่านั้นมันน่าจะดีที่สุดก็คือบ้านนี่แหละครับก็เรียนรู้ไป ต่อให้เราจะหาที่ service ที่ไหนก็ตามมันก็ไม่ดี
ขอบคุณที่เดือนพี่ดาราโย
พอมาเล่นวันที่ 3เนี่ยวันเนี้ยผมก็เลยคิดว่า
เอ้ยดาราโยดาราเยอร์นะครับขอบคุณ6
ถ้าลากเนี่ย
เดือนพี่แม็กบอลนี่นะครับ
รถเนี่ย1 คันต้อง1คนเพราะถ้าสอ
ขอบคุณ 1 เดือนพี่แชมป์ขอบคุณ1 เดือนพี่ชุติพลขอบคุณ
งคนเพื่อนเขาตามเคสได้สบายเลย
เดือนพี่ปารเมศนะครับ
ก็เลยเปลี่ยนแผนไปเล่นแบบ
พี่
loop ดีกว่าครับเพราะผมฟาร์ม airdrop ได้ทุกวันอยู่แล้ว ถ้าเขารวยเขาเสียมีเวลาเสียกับผมก็แล้วแต่เขาเอาคนเข้า10คนก็10 ล้านนะครับ
ใช่เหรอ
พอเขาจบ story เขาก็ต้องเอาคนออกเขาก็เสียตังค์ฟรี
เอาเขาคนเข้าเหรอครับอันนี้
เห็นเขาทยอยเข้าเรื่อยๆนี่ครับ
เอามาเข้าได้ด้วยเหรอ
เข้าได้ครับเข้าได้แต่ออกไม่ได้
อ๋อโอเค
แต่อย่างผมจะเอาเข้าผมก็เปิดเหรียญได้นั่นนะครับชิ้นส่วนเอาอะผมได้ drop ทุกวันอยู่แล้วอะ
อ๋อ
ก็แล้วแต่เขาแล้วกันนะครับเขามีเวลามาเสียกับพวกผมก็แล้วแต่เขาอะ ผมต้องรอจนแบบตำรวจจะน้อยหรือปลด limit จริงๆอะผมค่อยเริ่มลากกันใหม่ครับเพราะถ้าตอนนี้รถพวกผมกากมากครับ ยังไม่ไหวแต่ถ้าเล่นซอมบี้กับผมผมเล่นได้ยาวๆว่าผมเล่น airdrop ได้โดยที่ไม่โดน breaking story
อ๋ออ๋อเรื่องเมื่อคืนใช่ไหมที่ไปถามบีซี
ใช่ครับใช่ครับ ก็คือพวกผมไปเอาเกาะแดงยาแดงแล้วก็
ทำไมของพี่
AD มาเล่น
มันเข้ามาแล้วมันเหลือแค่สามเองอะ
เนี่ยแหละครับก็คือซอมบี้กับเขาเลย
ต้องมีด้วยใช่ไหม
ก็ loop เล่นกับเขาทุกวันทุกวันนะครับ
จริงอันนี้จริง
ถ้าปลด limit เมื่อไหร่ก็ค่อยมาคิดกันใหม่ว่าจะทำยังไงต่อครับแต่ถ้าถามว่า สู้ได้ไหมคือ fight ใหญ่อะสู้ได้ครับแต่ถ้าถามว่าลากได้ไหมคือลากไม่ได้ครับแพ้ครับ เขาตามเคสเพื่อนได้อะไรได้ผมสู้เขาไม่ได้เลยเรื่องนี้
ปืนเยอะใช่ไหม
มันปืนเยอะแล้วเขาก็ขับมาช่วยเพื่อนนะครับพอมาช่วยเพื่อนปุ๊บคนที่ คนที่ลากก็จะโดนอุ้มแทนเขาอะครับ นั่นแหละที่เขาได้ผมไป
อ๋อ บัฟกันโหดไหม
บัฟกันโหดไหมก็โหดอยู่นะครับ
กลางๆหรือว่าเริ่มสุดแล้วตอนนี้
เริ่มสุดแล้วครับ
<laughs>
ตอนนี้เริ่มสุดแล้วครับ
วันแรกก็ยังเฉยๆวันนี้
คือจริงๆตีกับเขามันมีเรื่องมีราวมันสุดแดงด้วยไงหมายถึงว่าเขาก็สุดแดงผมก็สุดแดงไม่ตีวันนี้วันหน้าก็ต้องตีอยู่ดีอ่ะถูกไหมครับมันก็ต้องไปทีละแก๊ง แต่ผมก็นั่นแหละครับ ถ้าถามว่าตอนนี้สู้เขาได้ไหมไม่ได้เลยครับเรื่องรถเรื่องอะไร อ่ะมึงมาหากูแล้วกันเดี๋ยวส่งโลให้ หน้าบ้านเจ็ดเยีย
แล้วเราคิดว่าเล่นยังไงต่ออันนี้หรือว่าแผนที่บอกไม่ได้
ตอนนี้ผมแผนบอกได้ครับผมบอกได้ก็คือผมจะลูปเขาครับ
อ๋อ หรือเขาจนกว่าเขาจะงอมใช่ไหม
ทุกวัน ใช่ครับใช่คุณแจ็คกี้คิดว่าเฟียวไหมเพราะผมไม่รู้จะเล่นยังไงแล้วอะ
เขามาบ่ายไหมล่ะ
ลูปจนกว่าจะ มาอยู่นะแล้วเขาจะเสียเวลาไหมอะแพ้ก็เสีย5 ล้านกับเขาเสียเวลาฟาร์มเป็นเดือนอะ แล้วแก๊งเขามีบ้านแล้วด้วยอะเขาจะ ยังไงอะแค่5 ล้านเองอะถ้าเขาแพ้
ดีคันบอพี่เลิฟเฟ่แจกี้9ฮาร์ทครับแจกี้9ฮา
กี่เคสแล้วครับเนี่ย
6-4ครับ
ร์ทครับ
ขอบคุณ9เดือนจากพี่จุ๊ปปี้นะครับ
เฮ้ยแม่ห้าง
ไอ้แจ็คเดอะริปเปอร์มันไปแจกเคสหนึ่งไงมันกวนตีนอะแบบว่ามันเหลือแบบ
<laughs>
20 นาทีแล้วมันไปบอกเขาเหลือวิเดียวอะมันเหมือนมันขี้เกียจรอรออะ
กำลังตัดไฮไลท์อยู่ครับเขาบอก
เออมันแบบขี้เกียจรอว่าเออแม่งเลยอะไรแบบเนี้ยก็เป็น6-4ครับ
เอออินดี้ดีเนาะ
ไอ <coughs> เนี่ยเดี๋ยวผมรอพี่ตีกับลุงแม็กมาเนี่ยผมจะพามันไปหาอยู่ว่า ผมจะให้มันไปคุยเลยครับจะได้แบบสบายใจด้วย
โอ้ จาขอบกูมีแผน
แต่ถ้าเกิดว่าวนลูปเขาอย่างเงี้ยตอนถ้าปลด limit เนี่ยเราไม่ให้เขานอน
วันนี้เราได้แน่ๆ 20 เราจะเอามันยัดเข้าร้านเสื้อผ้า 400 โลบัง
ทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย ผมคิดว่า
มึงว่าเบิร์กไหม
ก็สนุกดีนะครับแบบนี้